ผมจะมีชุดโต๊ะแบบสบายๆนั่งสบายๆชุดเล็กๆนะครับตัวนี้มันเป็นอุปกรณ์ที่สามารถที่จะเอาไปเดินแคมปิ้งได้นะครับจะเป็นกระเป๋าแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่ามีอะไรมั่งนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะครับผมอันดับแรกนะครับจะเป็นกระเป๋าแพ็กเกจ packing แบบ แพ็กเกจแบบเล็กๆนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันนะว่าเขามีอะไรมั่งนะครับผม นี่ผมแกะใหม่ๆเลยนะแกะใหม่ๆเลยนะครับ อ่ะ เปิดออกมานะครับเปิดออกมาก็จะเป็น นะครับ ชุดขาเขานะครับชุดขานะครับขาตั้งเขาตัวนี้เป็นประกอบโอ้โหไม้อย่างดีเลยนะครับตัวนี้เป็นไม้อย่างดีเลยนะครับ ตัวนี้เป็นไม้อย่างดีเลยนะครับก็จะมาแบบนี้ ครับ ถึงแบบนี้นะครับ กางมาเหมือนที่วางกระติกน้ำเลยนะครับ หรือลูกค้าจะเอาไปวางกระติกน้ำก็ได้นะตัวนี้นะครับ ถ้า จำเป็นนะครับถ้าจำเป็นถ้าวางกระติกน้ำนะครับโอ้มีถุงใส่อย่างดีนะครับนะเรามาแกะดูตรงนี้กัน แกะดูตรงนี้กันเดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งตรงนี้เลยนะครับจะได้เห็นชัดๆกัน นี่ผมแกะไม้ใหม่ๆเลยมาดูนะครับโอ้เป็นไม้อย่างดีนะครับเป็นไม้อย่างดีเลยนะครับตัวนี้ไม้น้ำหนักเบานะไม่หนักนะเป็นไม้ ถือว่าเป็นไม้แบบไม้อัดแข็งอะครับ นะครับ เป็นชุดไม้อย่างดีเลยนะครับสีสวยสดใสนะครับสีจะออกสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับน้ำตาลเทาๆนะครับตัวนี้ นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันวิธีประกอบนะครับวิธีประกอบกันนะครับ ก็นะครับเขาจะมีรูด้านนี้นะครับมีรูด้านนี้2รูนะครับจะมีรู2รูเลยนะครับทั้ง2ด้านนะครับแล้วก็ ใส่ด้านนี้เลยก่อนนะครับด้านไหนก่อนก็ได้นะครับใส่ในรูไปนะครับ ก็จะฝืนๆหน่อยเขาก็จะแบบรัดๆนิดนึงนะครับ ด้านหน้า โอเคก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้ จะตึงๆมือหน่อยนะครับเขาฝืนๆกันนิดนึง เรียบร้อยแล้วครับนี่เลยนะครับชุดโต๊ะเบามากเลยนะครับตัวนี้หนักประมาณสัก2กิโลนะครับตัวนี้หนัก2กิโลนะครับรูปแบบอย่างนี้เดี๋ยวเราผมจะติด รูป insert ไว้ให้นะครับตัวนี้เป็นลักษณะแบบไหนนะครับตัวนี้นะครับสามารถที่จะนั่งชิวๆได้เลยนะครับตัวนี้ นี่เลยนะครับนั่งกับเก้าอี้ขนาดนี้นะนั่งกับเก้าอี้ขนาดนี้ครับ เอาไว้ วางพวกอาหารเล็กๆนะครับหรือว่าพวกเครื่องดื่มนะครับก็ลองมาเข้ามาดูนะครับสินค้าเรามีเยอะเลยนะครับตัวนี้นะเรามาดูราคากันมาดูราคากันตรงนี้นะครับอันนี้ผมแกะใหม่แล้วนะดูราคากันมันจะเป็นกระเป๋าแบบนี้ให้ นะครับ ตัวนี้นะครับราคาชุดหนึ่งอยู่ประมาณ 1,290 บาทนะครับ 1,290 บาทนะครับผมสนใจนะครับสินค้าของเรานะครับเป็นชุดโต๊ะแบบนี้นะครับผมก็เข้ามาสอบถามนะครับ inbox เข้ามาได้เลยนะครับจะมีแอดมินตอบนะครับ โอเคครับเป็นชุดโต๊ะปิกนิกนะครับสำหรับแคมปิ้งนะครับ ผมมารีวิวกันแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับเดี๋ยววันนี้เจอกันนะครับไลฟ์สดนะครับผมสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ